ครับก็สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกวันนี้นะผมจะมา เล่านะครับเรื่องของการถือหุ้นระยะยาวนะครับซึ่งก็มีสมาชิกท่านหนึ่งนะครับโพสต์ไว้ในกลุ่มนะครับ ซึ่งก็เป็นกลุ่มที่มีคนเห็นเยอะนะครับก็คิดว่าอยากจะเอามา บอกเล่าให้ฟังเป็นวิทยาทานนะครับแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านนะครับ ก็มีพี่ท่านหนึ่งเนาะ พอร์ตใหญ่เลยนะครับก็ซื้อตัวหุ้นตัวหนึ่งนะครับ ใครว่าขาลงของตลาดหุ้นเนี่ย มันจะไม่ทำให้คนรวยนะ ก็พี่ท่านนี้คงจะเถียง แน่นอนนะครับว่ามันไม่จริงนะเพราะว่าแกถือเนี่ยอิชิตันนะ ตั้งแต่6บาทนะครับซื้อไป3ล้านกว่าหุ้นนะครับ ตอนนี้มา14.80 บาทนะ ก็แต่ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ไม่รู้แล้วนะแต่ว่าราคาที่พี่เขามาโพสต์เนี่ยคือ14.80 บาท กำไรไม่มากไม่น้อยครับ32ล้านเท่านั้นเอง นะครับ จากทุน24ล้านขึ้นมาเป็น57ล้านบาทนะครับ ก็บางคนบอกเขามีทุนเยอะนะ โอเคครับไม่เถียงนะครับแต่ว่า เราถือได้ไหมอ่ะคือบางคนบอกว่าโอ้ยผมได้กำไรเป็น 100% นะ ถือ100หุ้นอะไรเงี้ยเนาะมันความกดดันมันต่างกันนะ อันนี้เขาถือ3ล้านกว่าหุ้นนะเขาผ่านแรงกดดันมาเยอะนะครับ ทั้งขาขึ้นขาลงนะผมว่ามีอยู่แล้วล่ะเนาะเพราะว่าอิชิตันนี้น่าจะลงต่ำกว่า6บาทก็น่าจะมีเนาะนะครับ ผมไม่ทราบว่าพี่แก ถือมา ตั้งแต่นี้เขาบอกเขาตั้งแต่ปี2008นะโอ้นี่มาจากปี2008นะครับผมลงทุนปี2009นะ2010โทษทีไม่ใช่2009 2010นะครับ ก็เรียกว่า โอ้โหแกก็ พอร์ตใหญ่อะนะครับ โดยเฉพาะอันนี้อิชิตันตัวเดียวนะผมไม่แน่ใจว่าแกมีตัวอื่นอีกไหมเนาะ ได้ 100% นะครับ แค่2ตัวในชีวิตนะครับทั้ง2ตัวลงเงินเกือบทั้งหมดของพอร์ตนะครับทำให้พอร์ตโตแบบชัดเจนเนาะ ก็ต้องเป็นคนที่มั่นใจมากอะว่าตัวนี้มันดีจริงถึงกล้าลงขนาดนี้เนาะ หุ้นตัวนี้ลงทุนมา5ปีนะครับได้ปันผลมาแล้ว2บาทต่อหุ้นนะครับ ก็ลองคิดดูแล้วกันตีง่ายๆ4ล้านบาท4 2 8ได้ปีละ8ล้านนะ ผมซื้อหุ้นตอน บริษัทเกิดวิกฤตนะ ผมเคยถือติดลบ 50% เห็นไหมมีเคยถือติดลบด้วยนะครับแต่ผมก็ไม่ขายนะ เพราะว่ามั่นใจในผู้บริหารนะครับ หลังจากผ่านไป2ปีผมก็ไม่เคยคิดจะขายอีกเลยนะ เพราะบริษัทสามารถทำกำไรเพิ่มขึ้น เรื่อยๆนะครับ หลังวิกฤตแถมยังปันผลเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ อยากจะบอกว่าในยามวิกฤตทุกครั้งอย่าหันหลังให้ตลาดนะ นี่เป็นไฮไลท์สำคัญนะครับ ในยามวิกฤตทุกครั้งอย่าหันหลังให้ตลาดนะครับ มันมีโอกาส ซ้อนอยู่เสมอซ้อนอยู่ในวิกฤตเสมอนะครับ หาให้เจอนะครับแล้วอดทนผ่านมันไปให้ได้ครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ นะก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจที่ดีนะครับอันนี้จากเพจโชว์พอร์ตนะก็ขออนุญาตนิดนึงนะครับเอามา โชว์ให้ดูเนาะว่า โอ้โหพี่เขาเก่งมากเลยนะนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยนะตอนนี้ใครพอร์ตยังแดงนะครับ ลองทบทวนวิธีการของเราให้ดีนะครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มันถูกต้องชัดเจนแน่นอนแล้วหรือไม่นะการตัดสินใจของเรามันดีจริงไหมนะครับก่อนที่เราจะไป เหมือนกับว่าโทษฟ้าโทษฝนนะเราก็โทษตัวเองไว้ก่อนนะแล้วก็โทษตัวเองแล้วก็ต้องไม่ท้อแท้นะครับก็คือต้องหาว่าเอ๊ะเราทำอะไรผิดพลาดนะครับเพื่อที่จะปรับปรุงให้เราดีขึ้นในอนาคตนะครับ โอเคคลิปนี้หวังว่าคงจะได้เป็นกำลังใจทุกท่านนะครับก็ ใครอยากสนับสนุนเพจก็ดูรายละเอียด ใต้ลิงก์นะครับแล้วก็ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จโชคดีมีอิสรภาพทางการเงินนะครับ สวัสดีครับ